ไปสิพาไปรีวิวห้อง
ใช่ล่ะ
เจ๊ ห้องเบอร์12
ใช่เอ้า
แต่ชั้นบนขึ้นไม่ได้ บันไดมันสั้น <laughs> บันไดมันสั้นเลย จับขึ้นมือเดียวสั้นเลยแหม
เดี๋ยว
อืม
นี่คือห้องพักมื้อแลงพี่น้อง มื้อแลง
ไปญี่ปุ่นนอนซื่อๆเหรอ
นอนได้บ่ล่ะโอ้นั่นน่ะ
ให้ไม่พอนี่
อืม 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 โอ้มีสองชั้นพี่น้อง มีชั้นล่าง
ยกมันนอนดินแล้ว
หืม นอนไสก็ได้ดอก
แต่ว่าบันไดเหมือนนี่เก๋สั้นเลย
เออระวังแม่น
ไม่พันต้องระวัง ต้องหันหลังลง
อืม อืม พวกดินก็นอนข้างพุ่นแล้วข้างฝาทางพุ่นตัว จังหน่อยแต่มันนอนได้ อันนั้นก็แยกกันอยู่นี่ก็ได้บ่เป็นหยัง พี่น้อง กว้างอยู่ดอกเตียงก็กว้างอยู่ อืม นี่คือห้อง มื้อแลงเนาะค่ะเนาะรีสอร์ท จะได้พักเย็นนี้นะคะ นี่ห้องซุมยายเตะ
อ๋อเราอยู่เห็นอยู่
เออ ให้เราอยู่ใต้ตัว
เราโอกาสถึงเพื่อนเบิ่งลักษณะ
หืม อืม ดูพี่น้อง น่าฮักน่าฮัก รีสอร์ทน่ารัก ค่ะพี่น้องมึงดูมื้อแลงสิพักนี่ล่ะค่ะรีสอร์ท อยู่ใกล้แม่น้ำโขงพี่น้องนี่ก็แม่น้ำโขงนั่นเดี๋ยวเห็นน้ำขาวๆเป็นแม่น้ำโขง เนี่ยมื้อแลงมันก็จะเปิดไฟแสงสีตอนเนี้ย ปิกนิกน่าฮักน่าฮักพี่น้อง น่ารักน่ารักนะคะ อะไร ใจขึ้นไปเครื่องน่องนะไปเร็ว น้องมีครู
โอ้ย
ดูพี่น้อง ถือกับการ์ตูนคักพูดแล้วมันในของเล่นเฮ้เพื่อนล่ะ
เมื่อยนะคนเมื่อยต้องไปพุ่นน่ะ
คนเท่พวกคนเท่ จ้ะดู คนเท่คนเท่
บ่ต้องลงน้องน่ะไอ้เมื่อย
นี่พี่น้องลุ่มลื่นดีดี สนามหญ้าเด็กน้อยเล่น ได้พุ่นกับแม่น้ำได้พี่น้องนั่นหัวแม่น้ำ ค่ะ จ้ะหัวแม่น้ำ บรรยากาศดีดี เด็กน้อย ดึกเดียงด่าง <laughs> ดึกเดียงด่าง <laughs> เออ ดึกเดียงด่างเอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลง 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 ลงมา ลงมาลงมา ลงมา ลงมา
อย่าเสียงดังนะ นี่พี่น้อง แม่น้ำโขงบ้านพักอยู่ติดแม่น้ำโขงพี่น้อง แม่น้ำโขงนะคะ ดู ภาพสวยๆภาพสวยๆ ค่ะเนาะ ภาพสวยๆนะคะ
คนจักรยานนะ
แล้วก็ย่านสมัยแต่บุพี่น้องรถสามล้อ ถ่ายให้เบิ่ง ภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆข้างบนชั้นสองก็มีค่ะมึงดู นี่แม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง แม่น้ำโขงนะคะ น้ำโขงแต่เที่ยวหนาเที่ยวพี่น้อง บ้านเคียงสวรรค์บ้านเคียงสวรรค์พี่น้อง รีสอร์ทบ้านเคียงสวรรค์
พุ่นน่ะย่างไปสุดพุ่น ใหญ่งามเนาะใหญ่
งาม
นั่นเนาะออกว่าเฮาสิไปกินข้าวสะพานใส่หน้า
เออ แม่น ป้าเฮาเอาไปได้ไปซาดแม่อยากซาดโทรศัพท์แม่
เอ้า
ได้ห่วงแล้วเด้ล่ะ
ได้ของแล้วเขาบ่ทันนั่นเขากำลังขนไปแล้วไปขนน่ะเดี๋ยวข่อยถ่ายเอาหน่วยนี่เดี๋ยวบาด
ไป เออ เอามันขนไปดอกมันขนไปเบิดแล้วต้น
ถ่ายเอาหน่วยนี่
เอาปีกปีกสาวน้อยขี่จักรยาน <laughs> สาวน้อยขี่จักรยานนะคะ เด็กหน่อยขี่จักรยานมีพี่น้องเอ้ย บ้านเชียงสวรรค์เนาะค่ะเนาะดูพี่น้อง ดูค่ะดู อันซ่อนพี่น้อง เสียงนกเสียงหนูบรรยากาศนะคะ บ้านอยู่ในเมืองได้รีสอร์ทจ้ะ อยู่กับฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ อยู่กับฝั่งแม่น้ำโขง นะคะดูพักกันเดินเล่นดู บรรยากาศดีดี จ้ะ บรรยากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลยจ้า ตาลซ่อนคุณพี่น้อง ท่านน้ำโขงไอ้เบิ้งมันน้ำโขงกับน้ำสีแดงพี่น้องเอ้ยบ่ใสเด้ เป็นน้ำสีแดงๆเพราะว่าฝนตกเด้เนาะ ฝนตกทางไกล อะไรอ่ะ <laughs> อ่ะมึงดู ตกทางไกลนะคะ อ่ะมึงดู ทางผลเป็นฟังลาวพี่น้องฟังลาว ฟังลาวฟังลาว บรรยากาศฝั่งลาว ให้ผ้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมึงดู ผู้บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ คนที่บ่ได้มาจ้ะ ถ่ายตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลุ่มลื่นดี อีดี จ้ะ การซ่อน ออกมา บรรยากาศน่าชม เงียบ สงัด อยู่กับแม่น้ำ สวยๆเลยค่ะ มาดูจ้ะ ดอกไม้ บรรยากาศ ดู งามงามพี่น้องเลย เมื่อแรกก็สิไปกินเขาวอยู่ฟังทั้งนั้นนั่น จ้ะ ลูก เกษตร เกษตรออบเนาะค่ะเนาะพามาเที่ยวพาแม่มาเปิดหูเปิดตา จ้ะ กระปองกับป้อยได้มานำ จังใดก็เอาไปน้ำดีดี จ้ะมึงดู ไปน้ำดีดีให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเกษตรออบเลย พาแม่มาเที่ยว จักหมากอีหยังบุหมากน้ำเต้าอีหยังบุญเออ
กินบ่ได้
บ่ ผลไม้ที่กินไม่ได้ <laughs> จ้ะ
ถึงว่ามันถึงดก ดกจัง ดกคักดกแน่เลย
ไปเสียบแบตกัน ดูตอนซ่อน เรือบ่ออกจากฝั่งเลย เพราะว่าอากาศบ่ดีพี่น้อง จ้ะ เรือบ่ออกจากฝั่ง อากาศบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมให้ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ